สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวมูจู มูจูเกาหลีใต้ครับมูจูฟาร์มหมู <laughs> อากาศกันหนาวพี่น้อง มุมนี้งามงามเนาะ มุมนี้งามงาม
อืม
นี่มุมนี้งามครับ
บ่คิดว่าเจ้าของสิได้อัน มาเป็นอันนี้
ไปยัง <laughs> ที่นี่มูจู
หนาวค่ะหนาว
ฟ้าหิมะตก เบิ่งต้นสนต้นนี้พี่น้องเบิ่ง มันตกลงมาข้างเมื่อคืนนี่เนาะงามเลย
อืม เมื่อคืน
มุมนี้
เอ๊ย มื้อเช้านี้มันยังบ่สวยปานใด แต่ตอนนี้โคตรสวยเลยมันมีแดด
โอ้มุมนั้น หิมะตกใส่
มันบ่ยาว
ไปยังมุมนั้นบ่มีหยัง
เออ มันเป็นที่โล่ง
นี่มุมนี้อันนี้เป็นมุมข้างบนครับ หิมะปีนี้เพียงหัวเกือบเพียงหัวเข่าครับพี่น้อง ไปเข้าบ้านหนาว <laughs>
โอ๊ยมันเปื้อน
ระวังลื่นเด้อ เด็ก
ไม่นี่เป็นตาย้านแท้เดะ
อึบ อึบ เออใส่ ใส่ถุงสวมมาก่อนถุงเท้านี่บ่หนาวว่ะ
บ่เย็นปานใดบ่
อืม ปกตินี่ใส่ถุงเท้าสองชั้นมันก็จะเย็นแบบ ถึงจะสองชั้นสามชั้นก็เย็นคือเก่า มุมนี้ก็งามงามนี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องชมบรรยากาศรอบๆฟาร์มกันครับ เดี๋ยวจะนั่งรถกอล์ฟไปกันแล้วกันพี่น้อง เพราะมันหนาวแฮงครับ อึ๊บ ช่วงบ่ายนี่หิมะตกแน่นอน โอ้ยต้นหมาน้อยครับหนาวพี่น้องเอ้ย ตรงนี้น้ำแข็งมันละลายครับพี่น้องตรงนี้ ดูนกเป็ดครับพี่น้องเบิ่งนกเป็ด ไปเบิดแล้วพี่น้องพู้น โอ้ต้นไม้ต้นนี้งามๆพี่น้อง ผมก็จะเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องหนาวแฮง เบิ่งบรรยากาศตัวพี่น้องเอ้ย ติดลบ เจ็ดแปด องศามื้อนี้เพราะว่า เมื่อคืนนี่หิมะก็ยังตกอยู่ครับมันก็เลยยังบ่หนาวแฮงปานใดแต่ว่ามื้ออื่นนี่พี่น้อง ถ้าเกิดว่ามื้ออื่นนะถ้าเกิดว่ามื้ออื่นนี่หิมะเซาตก แล้วหิมะละลายนี่พี่น้องมันจะเป็นน้ำแข็ง คล้ายๆกับ ว่าเฮานี่อยู่ในช่องฟรีซของตู้เย็นพี่น้อง โอ้โหเย็นจับใจเลยครับแล้วก็เป็นน้ำแข็งหนาวหนาวแบบลบสิบกว่าองศาพุ่นแหละพี่น้องมื้ออื่นก็เดี๋ยวผมจะเข้าบ้านแล้วนี่พี่น้องบ้านผมอยู่ตรงนี้ครับ ผมนอนตรงนี้เนาะ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ